ก็ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ย ผลพละกำลังทีมงานของบางพลีมาเกมอย่างต่อเนื่องครับ แต้มอยู่ที่ 0-0 ครับสวัสดีคุณหมอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ที่เป็น FC ประจำสวัสดีทุกท่านเลย แต้มอยู่ที่ 1-0 ครับ ตัดด้านซ้ายเลยฮะจังหวะนี้เจ้าโดเอาแปรลอยได้ด้วยครับ ลอยเท้าได้นะฮะ เจ้าชิดครับ
เข้ามาดูตะกร้อ
โดไม่เคยเล่นแผนนี้ครับ
เหลี่ยมเดี่ยวแปรล้วนๆนะครับระหว่างน้องโด้พุทธบูชานะครับกับน้องชิตบางพลีนะครับ แปรล้วนๆนะครับรับแปรข้ามแปรนะครับกระโดดแปรสูงได้นะครับ ตอนนี้สกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่ 0-0 นะครับเกม13แต้ม ไม่มีดิวนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับเป็น option ที่2นะครับ option แรกนี่ เดี๋ยวแปรข้ามหัวแปรเป็นฝั่งทางน้องโด้พุทธบูชานะครับเบียดเอาชนะ ท้ายเกมนะครับเกมนี้เป็น option ที่2ที่ผูกมัดกันนะครับเดี่ยวแปรล้วนๆนะครับ ดูว่าฝั่งไหนจะแปรดีกว่ากันนะครับน้องโดกับทางน้องชิตบางพลีนะครับ
ความมันครับรอบสนามในพื้นที่กรุงเทพ
แต้ม0-2แล้วนะครับฝั่งทางเจ้าถิ่นตามหลังกระโดดแปรหลอกโอ้นี่นะครับ ไม่มีการล็อกนะครับว่าห้ามกระโดดแปรนะครับทางน้องชิดก็เลยถือโอกาสนะกระโดดแปรหลอกหน้าเน็ตเจาะๆนะครับแต้ม2-0นะครับชิตบางพลีเสิร์ฟโยงหลังมานะครับน้องโด ยกเข้าไปจ่อหน้าเน็ตแปรโยงหลังไปนะชิตบางพลียังอยู่นะครับ แต่แปรมาง่ายๆก่อนนะครับโดได้โอกาสนะยอดนะครับชิตบางพลียังทันอยู่นะครับ โอ้นะครับ ลูกนี้เจอแทงหลังไปนะครับชิตบางพลีเอาคืนบ้างนะครับ โดนโยกหลังลูกนี้น้องโดไม่ทันนะครับนี่แหละครับโอกาสน้องชิตบางพลีนะครับมีโอกาสทำได้นะครับน้องโดนี่ทำไม่ตายนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับเดี๋ยวแปรนะครับดูว่าใครจะมีจังหวะที่ดีกว่ากันนะครับยกไปจ่อหน้าเน็ตได้นะครับโยกหน้าโยกหลังนะครับแล้วก็ จังหวะเกมที่เหนียวแน่นด้วยนะครับความรวดเร็วนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับตะกร้อเดี่ยวแปรล้วนนะครับนี่นะกระโดดหลอกนะครับแต่ว่าน้องโดยังไม่หลงนะครับลูกนี้เจอโยงหลังไปออกนะครับฝั่งทางชิตบางพลีหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับออกสตาร์ทได้ดีนะครับตะกร้อเหลี่ยมเดี่ยวแปรล้วนนะครับ4-0นะครับ โอ้นะครับเหลี่ยมนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่ทำได้ดีนะครับอย่างน้องอย่าง พี่ต้นราชบุรีนะครับแล้วก็พี่ชาวระยองนะครับ ถนัดเหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็พี่เทิดปากน้ำด้วยนะครับเดี่ยวแปรนะครับถือว่าเป็นนักกีฬาเวทเดี่ยวแปรล้วนได้ดีนะครับลูกนี้หยอดหน้าเน็ตแต่ว่าโดยังทานอยู่พลิกเน็ตไปนะครับชิตบางพลีนะครับยกมาจ่อหน้าเน็ตแปรหลอกตัวเองนะครับแปรกระดกข้ามหลังตัวเองไปนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางเจ้าถิ่นนะครับได้เสิร์ฟตามหลังอยู่ถึง4แต้มเลยนะครับ พอนอไปป่ากฐิน ค่าพี่ชิดบ่ายๆสวัสดีน้องการด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แต้ม0-4นะครับ ชิตบางพลีเปเรียบร้อยนะครับ เปได้เนียนนะครับมาฝั่งหน้าขวาข้างถนัดน้องโด้นะครับแต่ว่าวิ่งเข้าไปรับหน้าเน็ตไม่ทันนะครับ
อย่าลืมนะครับจังหวะนี้เจ้าโด้ไม่เคยเตะมาก่อนนะจังหวะนี้
ผมปรับกล้องแล้วนะครับได้แค่นี้นะครับภาพออกเหลืองเลยนะครับ แต้ม4-0นะครับเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายโดนะครับ ยกแปไปหยอดชิตบางพลีนะครับ กระโดดแปโยงหลังมานะครับออกนะครับน้ำหนักแรงเกินไปนะครับ
ต้องชิดไปแล้วแหละครับดูลักษณะแบบนี้ครับ
จังหวะนี้นะครับชิตบางพลีนี่ทำได้ดีกว่านะครับในช่วงต้นเกมนะครับ กระโดดแปหน้าเน็ตนะครับ แต้ม0-4นะครับน้องโดตามหลัง4แต้มนะครับ เสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายนะครับชิตบางพลียกเข้ามาจ่อหัวเน็ตนะครับ นี่แหละครับจังหวะกระโดดเปนะครับ
เหลี่ยมนี้นี่
โอ้นะถือว่าน้ำหนักดีนะครับทางด้านน้องชิตบางพลีนะครับ หยอดได้เนียนเลยนะครับ แต้ม4-0นะครับ เสิร์ฟมาง่ายๆนะครับ น้องโดยกเข้าไปหน้าเน็ตนะครับไปตรงตัวชิตบางพลีแล้วนะ โดนโยกหลังนะครับยังทันอยู่นะครับโดนะครับเอาคืนบ้างนะฉีกหน้าขวานะครับชิตบางพลีจ่อหน้าเน็ตโยงหลังมาโด ลูกนี้ไว้ทันนะครับแต่ก็ลงนะครับเส้นอยู่ข้างหลังนะ นี่นะเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้นะขออภัยด้วยนะที่มุมกล้อง ทำให้ไม่เห็นเส้นหลังนะครับให้เห็นแต่เส้นสองนะครับ แต้ม5-0แล้วนะครับ เสิร์ฟโยงหลังมานะครับทำให้โดนี่ control ลูกไปยากนะครับลูกห่างนะครับไปหยอดออกนะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้นะตะกร้อเป็นคนละ ม้วนไปเลยนะครับจังหวะข้ามเปนะครับชิตบางพลีนี่ทำได้ดีกว่านะครับแน่นอนกว่านะครับโดนี่ทำเสียไปเองหลายลูกนะครับ แต้ม6-0แล้วนะครับ ชิดนะครับเสิร์ฟมานะครับ โดยกห่างนะครับต้องแปให้ไปง่ายก่อนนะครับชิตบางพลียกเข้ามาจอหน้านิดนี่นะหยอดได้เนียนนะครับแต่ว่าน้องโดยังทันอยู่นะครับ ซ้ำอีกทีนึงนะหยอดเข้าหน้าซ้ายเรียบร้อยนะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็น7-0นะครับ7แต้มดูว่าฝั่งทางน้องโด้พุทธบูชานี่จะขอเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่านะครับ แล้วก็เกม13ไม่มีดิวนะครับ ขออยู่ฝั่งเดิมนะครับ แต้ม7-0นะครับชิดบางพลีนะครับ เสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายนะครับโดยกห่างนะครับต้องเปประคองข้ามนะครับง่ายเกินไปนะครับชิดบางพลียกเข้ามาหน้าเน็ตนะครับโยกหลังนะครับน้องโดนะครับยังรับได้นะครับ แป ประคองก่อนนะครับจังหวะฉับฉวยนะครับถ้ามีโอกาสถึงทำนะครับนี่นะครับ เอาความเหนียวแน่นไปก่อนนี่นะครับทำให้ทางชิดบางพลีนะครับแตกไปเองนะครับ
ก็ต้องยอมรับ
ตะกร้อเดี่ยวเปนี่ก็ต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ จังหวะไม่ได้นี่จะใจร้อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าความผิดพลาดนี่จะ มาอยู่ฝั่งที่ control ลูกยากนะครับ แต้ม0-7นะครับ
เยอะครับ0-7
โดเสิร์ฟหยอดไปไม่ข้ามนะครับ
อันดับแรกนี่คุณต้องกดดันเกมเสิร์ฟครับ
เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ แต้ม7-0แล้วนะครับชิดบางพลีเสิร์ฟโยงหลังมาเข้าหน้าซ้ายนะครับ ดงโดนะครับยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตนะครับ ยังหยอดไม่เนียนนะเจอชิดบางพลีโยกบ้างเจอสวนจังหวะเดียวนะครับเรียบร้อยนะครับถ้าหยอดไม่เนียนก็เจอทำโทษนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเป็นบางกอก เรา ได้มีโอกาส
แต้ม0-7นะครับตามหลังค่อนข้างจะเยอะนะครับเสิร์ฟโยงหลังไปนะครับชิดบางพลียกเข้ามาจองหัวเน็ตแปรหยอดนะครับน้องโดยังทันอยู่นะครับ เอาคืนไปบ้างนะโยกหลังนะครับ ชิดบางพลี โยกหลังคืนมาเรียบร้อยนะครับ โยกเขาไม่สำเร็จนะครับเจอชิดบางพลีโยกคืนจังหวะนี้ลงหัวมุมเลยนะครับ
แปรกระโดดได้ด้วย
แต้ม7-0นะชิดบางพลีนะเสิร์ฟมาเข้าหน้าขวานะครับน้องโดยกเข้าไปจอหน้าเน็ต โอ้ยหยอดดีนะครับจังหวะนี้นะครับ
ก็ถือว่าอันตราย
หลอกด้วยสายตาด้วยนะครับน้องโดนะครับมองไปฝั่งหน้าซ้ายแต่หยอกมาฝั่งหน้าขวานะครับ
เราจะบรรจุเจ้าชิดเลยครับ ไล่เลียงให้กันเลยนะ
แต้ม0-7นะครับโดนะเสิร์ฟเข้าหน้าขวาชิดบางพลียกมาหน้าเน็ตนะครับ แปมาง่ายนะครับโดยอดขึ้นนะครับยังทันอยู่นะครับชิดบางพลีนะครับ ลูกนี้ต้องเปประคองข้ามก่อนนะเพราะว่าจังหวะไม่ได้นะครับ เจอโดโยกนะครับยังไม่สำเร็จเจอชิดบางพลียกขึ้นนะโอ้โหโยกตัวเองนะครับ หยอดไม่ข้ามนะครับตีไข่แตกเรียบร้อยนะครับ ไล่มาห่างๆนะครับ1-7แต้มนะครับดีใจแล้วนะครับว่าไข่แตกนะครับ
โดสเต็ป
แสงเดิมใช่นะครับผมปรับแล้วนะครับได้แสงแค่นี้นะยังแสงเดิมอยู่นะครับ โอ้นะครับผมต้องไป ทำ หัดปรับวิดีโอใหม่ก่อนนะครับ
เอาละครับ เราต้องบรรจุความสามารถทั้งหมด ไว้ในคนหนึ่งนะ
แต้ม7-1นะครับชิดบางพีได้เสิร์ฟลูกนี้เข้าหน้าซ้ายนะครับ น้องโดลูกห่างนะครับต้องแปประคองข้าม ตะก้อออกนะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ จะใจร้อนไม่ได้นะเพราะว่า control ลูกห่างนะครับ
control ลูกได้ดีนะ
8-1แล้วนะครับ โอ้นะเกมนี้ชิดบางพีนี่รู้สึกว่าจะเล่นง่ายนะครับเพราะว่าน้องโดนี่ทำผิดพลาดไปเองนะแปรเสียไปเองลูกนี้แปรดีนะครับหยอดหน้าเน็ตนะครับ
อย่าปล่อยแต้มเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเจ้าโด้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ
แต้ม1-8นะครับน้องโด
7 แต้มเลยครับ
เสิร์ฟไปเข้าหน้าซ้ายนะครับชิดบางพีนะยกเข้ามาหน้าเน็ตได้นะครับหยอดลูกนี้ยังทันอยู่นะครับโดทำไงหยอดขึ้นไปบ้างนะครับ ยังเร็วนะครับโอ้โหกระโดดหลอกนะครับลูกล้นมา เจอโยกหลังไปนะครับตะก้อลงนะครับชิดบางพีนี่ถอยไม่ทันนะไล่มาเป็น2-8นะครับ
ความแม่นยำเรื่องแปรและ
โอ้นะครับ
คุณต้องได้สิ่งที่สำคัญ
ลูกนี้ตะก้อ
เรื่องความฟิตของร่างกาย
ลงเยอะนะเพราะว่าสนามพุทธบูชานี่เป็นสนามที่ถือว่าใหญ่ กว่ามาตรฐานอยู่นิดนึงนะครับ
อันดับหนึ่งเลยครับ
ถ้าเตะคนเดียวนี่วิ่ง
จะเป็น
จนเหนื่อยนะครับตะก้อยังไม่ออกนะเสิร์ฟแรงก็ยังไม่ออกนะครับสนาม ยาวนะครับ
บุรีชาวราชบุรี101
ลองปรับหมวดกลางคืนยัง นะครับ ปรับตรงไหนเอ่ยโอ้โหนะไม่มีคนอยู่ใกล้ด้วยนะผมอยู่ข้างบนนะครับอยู่คนเดียวนะปรับไม่เป็นแล้ว ลูกนี้ชิดบางพี
ไว้ในความรู้สึก
แป หยอดหน้าซ้ายน้องโดยังอยู่นะครับ โอ้นะครับหยอดไม่ข้ามนะครับ
โอ้
ปรับตรงไหนเนาะ
ครับวันนี้ แต้ม8-2ครับ
แต้ม8-2นะครับเสิร์ฟมาหน้าซ้ายนะครับ โดนะครับโยกไปหน้าขวานะชิดบางพียกเข้ามาแปโยงหลังมานะครับโยยังอยู่นะครับ
ก็ได้ครับ
เอาคืนไป นะครับ เหลี่ยมดีนะครับ
ใช้ได้นะครับน้องทบ
โอ้นะครับ
นะครับใช้ได้เลย
โยกอย่างสุดเลยนะครับ
เคยไปชนะ มิก4นาที1กับ4มาแล้วนะใช่ไหมเอ่ย
แต้ม2-8นะครับเสิร์ฟไปเข้าข้างถนัดชิดบางพีนะครับ โยงหลังมานะครับโดยังทันอยู่นะครับ ต้องแปรข้ามก่อนนะครับเพราะว่าลูกห่างนะครับเจอชิดบางพี โยกอีกครั้งหนึ่งยอดเรียบร้อยนะครับ น้องโดนี่ เป็น เจอจังหวัดเกมรุกของชิดบางพีนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับเข้าไม่ทันนะครับ แต้ม8-2นะครับ ชิดเสิร์ฟโยงหลังมานะครับน้องโดโยกเข้าไปหน้าเน็ตนะครับแปรข้ามไปชิดบางพีมีเป๋นะครับลูกห่างนะครับต้องแปรประคองข้ามก่อนนะครับ
ครบเครื่องครับดูครับ
เจอโดเปิดเกมลุกใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับคิดเอาคืนบ้างนะเข้าหน้าซ้ายนะครับออกนะครับ โอ้โหนะครับผัดกันลุกผัดกันรับนะครับ แต่ว่าทางฝั่งชิดบางพีเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ
สวัสดีคุณใจฉานหมุนแสงด้วยนะครับ
แต้ม9-2นะครับ ชิดบางพีเสิร์ฟมาหน้าขวานะครับโดลูกห่างอีกแล้วนะครับ
ก็ต้องให้กำลัง
แปรข้ามไปก่อนนะครับ
แรงสุดฤทธิ์นักกีฬาจริงๆ
เจอชิดบางพีนะครับโยกคืนมาน้องโด โยดอย่างเนียนนะครับลงไปนะครับ
ขอบคุณข้อมูลมาจากคุณต้นคิดรุ่งสุขภาษิตนะ
ค่อนข้างจะห่างนะสกอร์นะครับ ฝั่งทางเจ้าถิ่นนี่ตามหลังอยู่ถึง7แต้มนะครับ2-9นะครับ เสิร์ฟไปนะครับชิดบางพียกเข้ามากระโดดแปรหยอดลูกนี้น้องโด ทำแต้มได้ไหมโยกคืนหยอดพลิกเน็ตชิดบางพีเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ โอ้กำลังใจกองเชียร์ฝั่งทางเจ้าถิ่นยังมีนะครับ ปรบมือให้กำลังใจนะพอแต้มขึ้นนะครับ
มันคือ
ไล่มาเป็น3-9นะครับ
เจ้าโด้สตึกเนี่ยสู้ด้วยถือว่าจิตใจของนักกีฬา
น้องโดนะเสิร์ฟโยงหลังไปนะครับทำให้ชิดบางพีนี่ control ลูกเข้ามายากนะครับแปรยอดยังไม่เนียนพอนะครับน้องโด ลูกนี้ โอ้นะครับจะโยกฝั่งหน้าขวานะครับ
ถือว่าเจ้าโด้สดนะที่พัฒนาเหลี่ยมนี้ขึ้นมาได้ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวมีการซ้อมได้อย่างดีเลยล่ะ
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางทีมเยือนนะครับได้เสิร์ฟนะครับ
แจ้งสาธร
ค่อนข้างเล่น
สุนทร
แบบสบายๆนะเพราะว่าตะกร้อห่างนะครับ เข้าหน้าซ้ายนะน้องโดลูกห่างแปรข้ามไปก่อนนะชิดบางพลีนะยกเข้ามากระโดดหยอดลูกนี้น้องโดยังทันอยู่นะครับ
คุณดาวเทียมข้างสนาม
ทำยังไงหยอดคืนบ้างนะครับพลิกเน็ตลงนะครับ นะครับ
จริงครับแต่เราพยายามที่จะ
เริ่มจะ
ดีที่สุดนะครับกับการบรรยาย
control น้ำหนักได้แล้วนะสำหรับทางฝั่งโดพุทธบูชานะครับ
เจริญ
แรกๆนี่ ทำเสียไปค่อนข้างเยอะๆนะครับทำให้สกอร์ห่างนะครับแต้ม3-9ลูกนี้สวนจังหวะเดียวมาเลยนะครับเปิดโอกาสโดโยกบ้างนะหยอดนะครับชิดบางพี แปรพลิกเน็ตนะครับข้ามมานะครับ
เหลี่ยมแรกเนี่ย
โอ้นะครับ
โต้พลิกเหลี่ยมแรกเนี่ย โอปอหรือออปโป
อย่าให้ถึงมือชิดภูพานนะฮะ <laughs> คุณน้อยพูดแตกนะฮะ ฝีมือผมไม่ถึงนะครับ
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมที่
ถ้าไปเตะด้วยเนี่ยสงสัยผมไม่ได้สักแต้มนะครับ
ได้ด้วย
ฝั่งทางชิดบางพลีได้อีก1แต้มนะครับ เป็น10-3นะครับเหลือ3แต้มเกมนะครับค่อนข้างจะขาดรอยนะครับเกมนี้นะครับ น่าจะออกคนละเซตนะครับเปอร์เซ็นต์มีสูงนะครับ แต้ม10-3แล้วนะครับ เสิร์ฟมาเข้าหน้าซ้ายโดนะครับยกเข้าไปหยอดเข้าหน้าซ้ายสุดนะครับแปรยังอยู่นะครับโยงหลังมานะครับน้องโดนะครับยกเข้าไปหน้าเน็ต พลิกเน็ตลงนะครับเป็นแต้มนะครับไล่มาอีก1แต้มนะครับ
เจ้าโด้ไว้ที่สนามพุทธบูชาว่าเจ้าตัวมีความ
ไล่มาหรือว่า ยังไม่ได้สกอร์นะขออภัยนะครับถ้าผมบรรยายผิดนะครับ
ไว้ที่สนามพุทธบูชาครับเป็นชุดรับแขกเลยชุดนี้ แถวนี้นะครับเจ้าโด้
เหลี่ยมนี้เป็นการผูก option ไว้นะครับเป็นคุยเหลี่ยมไว้นะครับ เหลี่ยมข้ามหัวแปรเส้นหนึ่งแล้วก็แปรล้วนเส้นหนึ่งนะครับ สกอร์ยังไม่ขึ้นนะครับแต้ม3-10โดนะเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายนะครับชิดบางพลีนะครับยกเข้ามาแปรโยกหลังลูกนี้ยังอยู่นะครับน้องโดนะครับ
ส่วนทางฝากฝั่งของ
เจอหยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับยังทันอยู่นะครับโดเอาคืนไปบ้างนะเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ นะครับโยกถึง2ครั้งนะครับแต่ว่าทางน้องโดนี่ยังเหนียวแน่นนะครับ เจอโยกคืนไปครั้งเดียวนะเป็นแต้มเลยนะครับ ไล่มาเป็น4-10นะครับ ยังมีความพยายามสูงอยู่นะสำหรับฝั่งทางเจ้าถิ่นนะครับยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ แต้ม4-10นะครับเสิร์ฟเข้าหน้าขวาชิดบางพลีนะยกเข้าไปหยอดอย่างเนียนนะครับหยอดดีนะครับ
ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้ในชิดบางพลีสามารถแลกกับ เทิดปากน้ำได้เลยนะในลักษณะแบบนี้
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางทีมเยือนได้เสิร์ฟนะครับ10-4นะครับชิดบางพลีเสิร์ฟ มาเข้าหน้าขวาฝั่งถนัดแต่ว่าโดนี่ control ลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เจอจังหวะชิดบางพลียกคืนบ้างนะครับ
ยังไม่ยุบครับ
โอ้โหนะครับลูกนี้เสียจังหวะไปนะครับสำหรับชิดบางพลีนะครับ เจอลูก แทงยาวหลังไปนะครับ
วันนี้เรามาไลฟ์สดเป็นคู่ที่สอง
เหลี่ยมนี้เคหะหัวเปียกกันเป็นแถวฮ่า
เป็นเพจที่
คน
เพิ่งเปิดช่วง
นิ่มนวลนะครับที่คอมเมนต์มานะครับเคหะไหนนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกด
เต็ม4-10เสิร์ฟไม่ข้ามนะสำหรับน้องโดนะครับ พรุ่งนี้สนามไหนครับพี่สุริยาสอบถามมานะครับพรุ่งนี้น่าจะเจอกันที่แถวเสรีไทยนะครับ แต้ม10-4นะครับชิตบางพลีเสิร์ฟหยอดน้องโดยังทันอยู่นะครับ พลิกเน็ตไปนะครับแต่ว่าลูกยังไม่เปลี่ยนทิศทางเจอโยงหลังมาออกนะครับ น้ำหนักแรงเกินไปนะครับ
present ตัวเองได้ไหม ผมต้องยอมรับว่าเจ้าโจ้เนี่ยเพิ่งมาซ้อมแข่งเนี่ย
พรุ่งนี้นะจะไปหาพี่ฟูนะพี่สุริยานะครับฝากความคิดถึงไปหาหรือเปล่านะครับ
เจ้าตัวถือว่า โอเคเลยล่ะนะครับถือว่าโอเคเลย
แต้ม4-10นะครับน้องโดนะเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายชิตบางพลีนะครับยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตนะครับแปรติดตาข่ายไปเองนะครับไล่มาอีก1แต้มนะเป็น5-10นะครับ ยังพอมีความหวังนะครับสำหรับฝั่งทางเจ้าถิ่นนะครับไล่มา เรื่อยๆนะครับทีละแต้มนะครับ ตราบใดที่ยังไม่ถึง13นะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ แต้ม5-10นะครับเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายอีกแล้วนะครับเป๋นะครับ ยังทันอยู่นะครับต้องแปรประคองข้ามก่อนนะครับ น้องโดยกเข้าไปหยอดยังไม่เนียนพอนะครับ เจอชิตบางพลีกระโดดแปรบ้าง หยอดตัวเองนะครับไล่มาอีก1แต้มนะครับ เป็น6-10นะครับเหลือ4แต้มทันนะครับไล่มาเรื่อยๆแล้วนะครับ
สวัสดีคุณ
โอ้นะครับกำลังใจแรงเชียร์เจ้าถิ่นนี่มี ค่อนข้างจะเยอะนะครับปรบมือเสียงดังกล่าวเลยนะครับ ไอซิชูชูครับโอ้สวัสดีน้องฟิวด้วยนะครับ
อีกรอบนึงนะครับ
น้องฟิวเพียวฟ้าวนะครับ แต้ม6-10นะครับเสิร์ฟไปนะครับชิตบางพลียกเข้ามาลูกนี้ แปรโยงหลังเรียบร้อยนะครับ
เราต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ที่สนามพุทธบูชาซอย39เนี่ย
แน่นอนครับโอ้โหนะพี่สุริยานะครับ
กีฬา นะครับ แต้มอยู่ที่
แต้ม10-6นะครับเสิร์ฟหยอดมาเข้าหน้าซ้ายนะครับน้องโด โยกหลังไปนะชิตบางพลียกเข้ามา โยกหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แอดมินเยอะหรือเปล่าครับเนี่ย
ผัดกันโยกนะครับลูกนี้มีเป๋นะครับลูกห่างหยอดไม่ข้ามนะครับติดแถบขาวไปนิดเดียวนะครับ โอ้นะผัดกันรับผัดกันรุกนะครับขึ้นอยู่กับโอกาสนะครับแล้วก็น้ำหนักด้วยนะครับใคร control น้ำหนักได้ดีนะครับ
ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับนะฮะขอโทษทุกท่านเลยนะตอนนี้มี
ตอนนี้ทางด้าน
แอดมินเลยนะ
น้องโดนะจากตะกอ
ชิดภูพาน
ห่างๆนะครับเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้วนะครับ
ที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ
เป็น6-10นะครับ
แอดมินเยอะ เข้าไปดูได้เลย
น้องโดนะครับได้เสิร์ฟลูกนี้โยดมาหา
ภูพาน
หน้าเน็ตโยงหลังมาเรียบร้อยนะครับ มองด้วยสายตาเหมือนจะหยอดนะครับทางด้านโดพุทธบูชานี่ขยับเข้าหน้าเน็ตนะครับเจอโยกหลังมาเรียบร้อยเลยนะครับ โควิดรอบนี้น้ำหนักบวกมาเยอะครับโอ้โหนะครับพี่สุริยานะน่าจะไม่ได้ซ้อมตะกร้อนะครับน้ำหนักขึ้นนะครับ แต้ม10-6อยู่นะครับ น้องโดนะครับล็อกร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ชิดบางพลีจ่อหน้าเน็ตหยอดยังทันอยู่นะครับ ทำยังไงเจอโยงหลังมานะครับยังไม่ข้ามหัวนะครับเจอโดทำบ้างนะครับยังอยู่นะครับชิดบางพลีนะครับ ลูกนี้แปออกไปเองนะครับโอ้นะยังไม่ได้แต้มนะครับ เจอฝั่งทางเจ้าถิ่นนี้ล็อกร้อยนะครับเริ่มจะอึดอัดแล้วนะครับ ทำไม่ลงนะครับ น้องโดนี่ล็อกไปล็อกมาสกอร์ใกล้จะทันแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามไว้นะเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ
แต้มอยู่ที่
แต้ม6-10นะครับน้องโดเสิร์ฟไปข้างหลังนะครับชิดบางพลียกเข้ามาจอหน้าเน็ตนะครับ ลูกนี้โดรับได้นะครับ หยอดคืนไปนะครับชิดบางพลีบอกว่าง่ายนะครับ แปรพลิกเน็ตนะครับ
จังหวะนี้ เจโดอ่านทิศทางได้ครับ
เจอโดแทงหลังไปนะชิดบางพลียังอยู่นะครับ หลอกหยอดหน้าขวาเจอสวนจังหวะเดียวลูกนี้ยังทันอยู่นะสำหรับ ทางชิดบางพลีนะครับพลิกเน็ตคืนมานะครับโดบอกว่ายังง่ายนะครับ หลอกไปขวาสุดเรียบร้อยนะครับโอ้โหนะครับ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะสำหรับฝั่งทางเจ้าถิ่นนะครับ เหลือ3แต้มทันแล้วนะครับ ไม่ถือว่าห่างนะครับน้องโดนี่เริ่มจะมั่นใจนะครับเพราะว่า เซตแรกนะครับ เบียดเอาชนะท้ายเกมนะครับเซตที่2นี่ชิดบางพลีนำห่างตอนนี้ทางด้านโดพุทธบูชาไล่มานะครับเป็น7-10นะครับ7-10นะครับต้องขอเบรกเกมทันทีนะครับเพื่อ ควบคุมสมาธิของตัวเองนะครับ
ของเจ้าโด้ไปเลยแหละครับนะ
โอ้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ จากตะกร้อห่างๆนะครับตอนนี้ไล่กี้มาแล้วนะครับเห็นไฟท้ายแล้วนะถ้าเป็น
อย่าชะล่าใจ
รถนะครับ
บางที
จากนำห่างนะ
ไม่ธรรมดา
จอทำไมมันออกสีฟ้าครับพี่
ถึง
ผม
แต้ม
ปรับยังไม่ได้นะครับโอ้ผมต้องเป็นหมวดกลางคืนแล้วนะอย่างพี่สุริยาถามมานะครับผมทำยังไม่เป็นนะเพราะว่าเป็น ทางด้าน มือถือเครื่องใหม่นะครับ ยังปรับไม่เป็นนะครับลูกนี้เจอโยงหลังมานะครับน้องโดยังอยู่นะครับ ลูกนี้แปรข้ามไปก่อนนะครับชิดบางพลีจะ ล็อกได้ไหมนะครับเจอความเหนียวแน่นของทางด้านน้องโดนะครับ นี่นะครับเหนียวแน่นถ้าทำเขาไม่ลงนะครับมีโอกาสจะเสียแต้มเองลูกนี้น้องโดไม่ทันนะครับดีนะครับ ทำได้ดีอยู่นะสำหรับทางด้านน้องชิดบางพลีนะครับ
จังหวะ ร่างกายของเจ้าโด เจ้าโดใส่เสื้อเบอร์10ครับ มาใน โลโก้ของจ่าเทียมสนามพุทธบูชาซอย39ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางทีมเยือนนะครับแต่ก็อยู่ที่10นานแล้วนะสำหรับชิตบางพลีนะครับยังปลดล็อกไม่สำเร็จนะครับ เจอทางด้านโด้พุทธบูชาในล็อกร้อยนะครับ ลูกนี้หยอดพลิกเน็ตไปนะชิตบางพลีสวนมาจังหวะเดียวนะครับ โยกอีกครั้งหนึ่งนะโยงหลังไปนะชิตบางพลีบอกว่ายังอยู่ยังสบายนะครับ
หลังนี่ไม่ธรรมดา
เจอสวนมานะครับน้องโดหยอดลูกนี้เจอสวนจังหวะเดียวทันนะครับยังทันอยู่นะครับยังมีความคล่องตัวสูงนะครับ เจอแทงหลังไปบ้างนะครับชิตบางพลีลูกนี้ มาง่ายนะครับน้องโด ลูกนี้หยอดนะครับเจอหยอดนะนิดเจอสวนจังหวะเดียวหลังเท้าเป็นลูกเสียนะครับ โอ้นะครับปลดล็อกของตัวเองได้สำเร็จนะสำหรับชิตบางพลีนะครับ
ไปครับจังหวะนี้
ขึ้นแต้มไปเป็น11-7 แต้มนะครับ
โอ้ย
แอดไม่มีเหลี่ยมแล้วครับผมจะไปเกาะขอบสนาม ยังไม่มีนะครับเมื่อวานนี้มีเตะไปแล้วนะครับวันนี้มารับชมนะครับมาบรรยายเกมให้ทางแฟนเพจได้รับชมก็พอแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
โอ้ย โดนของแข็งไปแล้วครับ นี่ฮะเจ้าโด้
โอ นะครับตะกร้อเหลี่ยมเปนะครับต้องใช้กำลังเยอะนะครับ
มาดูจริงๆครับ
เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละแต้มนะครับต้องวิ่งทั่วสนามนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ
โดนั้น เราต้องมา
เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับเป็นฝั่งทางชิตบางพลีนี่
เสิร์ฟแฟน
นำอยู่ 11-7 แต้มนะครับเหลืออยู่2แต้มเกมนะครับ
เอาละครับ เจ้าตัวบอกว่าสู้
เข้าสู่เกมนะครับ
เราเป็นแอดมิน
ทางด้านทีมเยือนนะครับได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับ
นะฮะ สู้ต่อไปครับจังหวะของเจ้าโด้ แต้มเดียวเกมครับ
โอ้โหเกม12นะขออภัยนะผมนึกว่าเกม13นะแต้มเดียวเกมนะครับดูว่าฝั่งน้องโดจะ ล็อกได้ไหมลูกนี้นะครับชิตบางพลีนะครับมีโอกาสแล้วนะครับโยงหลังมาน้องโดเปิดแต่เกมนะครับล็อกมาตั้งนานนะครับบทจะแตกก็แตกไปเลยง่ายๆนะออกไปคนละเกมนะครับสำหรับน้องโดกับทางด้านน้องชิตบางพลีนะครับ คนละเหลี่ยมออกคนละเกมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับ
เงินรางวัล
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เป็น
ถ้า
ที่
ผิดพลาดในการบรรยายเกม
เอากันไป
ไปนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ชั้นแรก
จบการบรรยายเกมเพียงแค่นี้ก่อนนะสวัสดีนะครับ
3-11เสิร์ฟแปรแรกนะครับหัวข้ามแปร